สวัสดีค่ะ อะไรนะ
บูชาจากนนทบุรีครับลูกค้าส่งมานะเดี๋ยวดู
เอาไว้หลังรถก็ได้มั้ง
นี่องค์ใหญ่นั่นเลยเนี่ยดูดิ
อ๋อ
เดี๋ยววิ่งกันก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ ดูเนี่ยลูกค้าส่งมาจากนนท์ นะครับหากใครมีพระเครื่องก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาที่ผมได้มีรถส่งรับถึงบ้าน ผมยังมียังนะ
ยังครับยังเหลือ
เยอะมากที่เรามีเยอะมาก
เหลือพันคอน
โอ้ยวันอังคารนะพี่วันอังคาร
ไม่ได้เอาโต๊ะมาไว้วาง
ผมมีอีกมีผมอีกนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนะของนะ นี่ดูดิเรียบเลยอ่ะ เรียบเลยนี่ตัดเอาแล้ว มีดินด้วยเนี่ย ต้องมาไปนะผมหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าองค์ดี